วัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ครับเจอกันเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
จากบอลคองโก้บ่าวโอทุ่งบางขัน
Channel
ครับก็หลังจากเมื่อวานครับเราได้ไปดูนักกีฬาของ
กีฬาวอลเลย์บอลครับ
วอลเลย์บอลนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาพบกับนักกีฬาเทควันโดนะครับ วันนี้มาดูการฝึกซ้อมในของเรื่องของในช่วงโควิดนะครับ
ใช่
วันนี้จากบอลคองโก้บ่าวโอทุ่งบางขันนะครับ ได้ทีมงานแล้วก็มีอาจารย์
ทศพล
ทศพลนะครับวันนี้นั่งอยู่ข้างๆ
ครับ
แล้วก็ทีมงานลูกๆนะครับ นักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองของเรานะครับ วันนี้จะมาดูในการฝึกซ้อมนะครับบ่าวโอครับ
ไม่รอช้าครับจ่ามนครับ
ไม่รอช้าครับ
เราจะไปดูการวางแผนของโค้ชผู้สอนแล้วก็เทคนิคน้องๆเทควันโดกัน
ในช่วง
ฝึกซ้อมของการแพร่ระบาดของโควิด
โควิดครับช่วงโควิดครับ
ว่า การฝึกซ้อมเป็นยังไงเราไม่รอช้าครับจ่ามนครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ
เชิ
ไป
ญ สวัสดีครับ สวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้ชครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้สอนนะครับ กีฬาเทควันโดนะครับ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวกันนะครับ ว่าชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อทศพลวงพานะครับ ชื่อเล่นชื่อทศนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ ชนิดกีฬาเทควันโดครับ
โอ้จามอนครับ
ครับผมครับ
เราก็อยู่กับโค้ชทศครับ ดูครับโอ้โหหุ่นร่างกายลุกล่ำครับนะครับ สมกับเป็นโค้ชผู้สอนเทควันโดจริงครับนะครับก็
เห็นนี่ เป็นนักกีฬาผู้สอนทีมชาติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์โด
อ๋อเอาอดีตเป็นเคยเป็นนักกีฬาครับ เก็บตัวซ้อมอยู่กับ
ทีมชาตินะครับเนาะ
ทีมชาติ
โอ้โหนะครับ
นี่ถือว่าสุดยอดครับ
ก็ถือว่าสุดยอดครับก็ครับในช่วงสถานการณ์ของโควิดนะครับ ผมก็อยากจะถามโค้ชทศครับว่า ช่วงสถานการณ์ของโควิดนะครับโค้ชทศมีการวางแผนการฝึกซ้อมยังไงบ้างครับ
ครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ที่ทราบๆกันอยู่นะครับ เกี่ยวกับโควิด ช่วงการฝึกซ้อมนี่ผมก็จะเน้นไปที่ซ้อมในที่โล่งแจ้งนะครับ เน้นให้เด็กมี สมรรถภาพร่างกายที่ สมบูรณ์ก่อนครับ ก็ยังไม่เข้าไปที่เกี่ยวกับทักษะอะไรสูงมาก เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าคู่หรือปะทะกันได้นะครับ
ขออนุญาตสอบถามนะครับผู้ฝึกสอนนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ทศพลครับวันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์กันครับ
ครับผม
และได้มาพูดคุยกันนะครับ อย่างที่บาโอได้ พูดไปเบื้องต้นแล้วว่าในช่วงโควิดนะครับ
ครับ
อยากจะสอบถามหน่อยครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมาเห็นสภาพในการฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่า เรื่องสถานที่การฝึกซ้อมนะครับ มีปัญหากับทีมไหมครับ
ก็ มากครับมีปัญหามากครับหนึ่งด้วยความที่จำนวนเด็กเยอะ แล้วก็สถานที่ฝึกซ้อมเนี่ยมันแคบนะครับ เราก็เลยจะต้องแบ่งเด็กเป็นชุดๆในการฝึกซ้อม เพราะว่า ห่วงเรื่องการใกล้ชิดกันเยอะเกินไป
ครับ
นะครับ
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เราได้พูดคุยนะครับเบาครับ
ครับผม
ที่หลายชนิดกีฬานะครับที่ เป็นนโยบายนะครับเป็นนโยบายของท่านทางรัฐบาลและผู้ว่าจนมาถึง
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่มีมาตรการเรื่องของการฝึกซ้อมนอกสถานที่นะครับ หรือว่าด้านนอกนะครับ หรือว่าโล่งแจ้งครับ ก็วันนี้อาจารย์มีเป้าหมายแบบไหนบ้างครับสำหรับนักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนักกีฬาเทควันโดครับเป้าหมายที่ตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีการแข่งขันไม่มีอะไรก็ตอนนี้ก็อาจารย์มีในการทำสมรรถภาพของร่างกายนะครับ แล้วก็จุดมุ่งหวังเป้าหมายของอาจารย์ตอนนี้ครับที่จะสร้างเด็กๆลูกๆของเราด้านหลังเนี้ย ไปถึงระดับไหนครับ
ครับก็ถ้าพูดถึงในช่วงนี้ผมก็จะเน้นไปที่สมรรถภาพร่างกายก่อนอันดับแรก เพราะว่าถ้าเกิดหยุดไป แล้วมันจะกลับมาอีกทีมันก็ ต้องใช้เวลาใช่ใช่ใช้เวลานานครับ
คงจะแย่นะครับครับเพราะว่าเราทำก่อนได้ก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
<laughs> นี่เขาว่าทำก่อนได้ก่อน
ก็
อืม
ส่วนในเรื่องการแข่งขันตอนนี้คาดว่ามันคงจะหยุดไปอีกนาน
ครับ
นะครับแต่ถ้าสมรรถภาพร่างกายยังดีอยู่เราก็มีโอกาสที่จะกลับมาเร็วกว่าเดิม
ผมสอบถามนิดนึง
ครับ
นะว่าที่แม่มองสายตาของโค้ชนะครับมองแล้วว่า ตอนนี้มองอนาคตลูกๆเนี่ยตอนนี้มองแล้ว เยาวชนทีมชาติ ระดับ ยูธโอลิมปิกมีโอกาสไหมครับผมครับ
ก็มีโอกาสครับมีโอกาสตอนนี้ผมก็ซ้อม เน้นเฉพาะกลุ่มนะครับกลุ่มที่เป็นเลิศที่อยู่ในความดูแลของผม
ครับผมครับ ครับ
นะครับผมก็จะมีกลุ่มของผมที่จะทำ ต่อยอดขึ้นไปสู่ทีมชาติ
ครับนี่ทุกคนก็มีเป้าหมายที่จะไปนะครับผู้ฝึกสอนระดับชาตินะครับ
ครับ
อาจารย์ทศพลของเราวันนี้นะครับมาช่วงสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของ เทควันโดครับอาจารย์ทศพลนะครับหัวหน้าโค้ชวันนี้
ครับผม
ท่านรองเกรียงไกรนะครับบอกว่าติดภารกิจครับไม่ได้มาครับ
ติดภารกิจครับผมครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับโค้ชผู้สอนกีฬาเทควันโดนะครับก็อาจารย์ทศพลนะครับที่มาให้โอกาส
ครับผมครับ
พูดคุยความรู้กับพวกเรานะครับก็ขอให้อาจารย์ทศนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับห่างไกลจาก
ครับครับ
โรคภัยโควิดนะครับขอบคุณมากคัรับสวัสดีครับ
คร บครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับนักกีฬาเทควันโด
เจอกันดูครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนนักกีฬาเทควันโดนะครับเดี๋ยวเราก็ให้แนะนำตัวกันครับว่าชื่ออะไรบ้างครับจากบนครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับผมนายพงษ์ธร สารรัตน์ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ
ของเพชร
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววิภาพันธ์นิทวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแตงโม
น้องแตงโมครับวันนี้
แตงโมกับน้องเพชรนะครับผม
ครับผมครับน้องแตงโมน้องเพชรครับผมครับ
ครับก็จะบังครับเดี๋ยวผมก็จะถามน้องเพชรก่อนว่า ทำไมน้องเพชรครับ ถึงเรียกมาเล่นกีฬาเทควันโดครับผม
ก็ผม สนใจกีฬาด้านนี้นะครับ เพราะว่าเห็นรุ่นพี่ไปซ้อมแล้วเห็นว่าสนุกดีก็เลยอยากลองเล่นครับ
โอ้นะครับ
เป็นรุ่นพี่นะครับเนาะ
เห็นรุ่นพี่ครับจากวัน
ครับแล้วก็ตอนนี้เป็นไงครับ ผู้ฝึกสอนของเรา
อืม
นะครับวันนี้ท่านอะไรนะครับอาจารย์อะไรบ้างครับท่านครับ
ไก่
ท่านรองเกรียงไกรนะครับ แล้วก็อาจารย์ทศพลนะครับก็อยากถามเพชรอีกทีหนึ่งครับว่าทำไมเพชรถึงเรียกเข้ามาเรียนที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ
ก็ที่นี่ได้รับสอนกีฬาเทควันโดครับแล้วรู้ว่าโค้ชเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติผมก็อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติเหมือนกันครับ
อยากเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับโอ้ถือว่าเยี่ยมยอดครับจามวนครับ
เป้าหมายนะครับเนาะ
ครับผมเป้าหมายนะครับจามวนลองถามน้องแตงโมบ้างครับ
ครับก็สำหรับน้องแตงโมนะครับ จุดเป้าหมายของตัวเองที่เข้ามา เล่นกีฬาเทควันโดนะครับมาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองแล้วเนี่ยจุดเป้าหมายของตัวเองเนี่ย ความสูงสุดของตัวเองอยากจะเป็นอะไรบ้างครับ
ค่ะก็อยากติดทีมชาติค่ะแล้วก็อยากรับ ข้าราชการค่ะ อยากเป็นคุณครู
โอ้อยากเป็นครูด้วยครับนี่แหละครับเนี่ยครับนี่ก็ถือว่าทั้งสองท่านนะครับทั้งสองคนเลยเนี่ยมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการเล่นนักกีฬาเทควันโดนะครับที่ความใฝ่ฝันของตัวเองนะครับเปานะแล้วก็ความตั้งใจก็อยากเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับ
อยากเป็นครูนะครับ ครับผม ครับผม
หลังจากนิดนึงเพิ่มเติมนะครับหลังจากช่วงโควิดเนี่ย
ครับผมได้ครับ
ปัญหาในการฝึกซ้อมแล้วก็บ้านเขาไม่ได้กลับ คิดถึงบ้านนะครับ
คิดถึงค่ะแต่ก็ต้องอดทนค่ะ
โอ้โหแล้วอีกท่านครับ
เหมือนกันครับคิดถึงแต่ก็ต้องอดทน
แล้วทางพ่อแม่ ได้พูดคุยได้โทรหาบ้างไหมว่าคิดยังไงแบบไหนยังไงที่ไม่ได้กลับบ้านบอกว่าคิดถึงลูกบ้างไหมหรือยังไง
ก็คิดถึงค่ะอยากให้โควิดหมดเร็วๆ
โอ้โหนี่ครับครับก็ทั้งสองท่านนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับตามมาตรการของ
นะครับ
ทุกจังหวัด
ใช่ครับจามวนครับ
ทั่วประเทศนะครับช่วงนี้ก็ต้อง อดทน
ครับผมแล้ว
นะนักกีฬาของเราก็ต้องอดทนด้วยนะครับ
ครับผมแล้วอยากถามข้อหนึ่งครับจามวนครับว่า น้องนะครับ น้องๆนะครับหลังจากซ้อมกีฬาเสร็จนะครับมีการเรียนการสอนนะครับยังไงบ้างครับผม
ก็เรียนทางออนไลน์ครับ แล้วก็ เขียนงานตามที่ครูเขาสั่ง ในออนไลน์
อ๋อก็คือทำงานตามออนไลน์นะครับส่งงานตามออนไลน์ใช่ไหมครับที่คุณครูนะครับมอบหมายนะครับโอเคครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับจามวน
ครับผม
ครับผมครับ
ขอให้พวกเรานะครับตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเดินตามความฝันนะครับที่พวกเราตั้งใจนะครับ ก็
ได้รับราชการให้ได้และเป็นคุณครูนะครับผมครับครับ
ครับผมนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับขอบใจมากครับสวัสดีครับ
ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายครับ จากโมโกโก้บาโอทุ่งบางขัน channel วันนี้ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับวันนี้นะครับบาโอครับเราได้มาชม
ครับผม
การฝึกซ้อมของนักกีฬาเทควันโดนะครับในช่วง เป็นกีฬาชนิดที่7นะครับนะครับวันนี้ก็ได้โค้ช
7 ครับผมชนิดที่ 7ครับ
ทศนะครับเนาะวันนี้ท่านก็มาเป็นครูฝึกให้กับลูกๆนะครับมารายการของเราวันนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็อยากให้บ่าวโอครับได้พูดคุยสักนิดหน่อยนะครับเรื่องช่วงสุดท้ายของเราครับผมครับ
ได้ครับ ครับก็ สุดท้ายนี้นะครับใครที่สนใจกีฬาเทควันโดนะครับทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับได้เปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับมาสมัครได้ที่เว็บไซต์โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับจ่าพลครับ
ครับผมครับ
ก็ให้พรสักเล็กน้อยครับผม
ครับก็ในช่วงโควิดครับในโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับไปพิจารณาที่เกียรติแล้วก็ทุกคนก็ซ้อมไม่แตกต่างกันครับก็ถือว่า ซ้อมก่อนได้ก่อน ไม่ได้กลับบ้านก็ไม่เป็นไรขอให้พวกเราทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาภา อ่อนนิเวศ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ
ผมนายกรกิจเสี่ยงม้า ชื่อเล่นชื่อเหิมครับ
พวกเราเป็นตัวแทนนักกีฬาเทควันโด ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆ ที่มีความสนใจในด้านกีฬาเทควันโด ให้มาสมัครได้ที่เว็บโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองได้ค่ะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ครับ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ